ไอ้สมัยงานหมู่อุ่นมากอ่ะ
มันหยังปล่อยไปห้องถึงเวลามันถึงมา
อุ่นมากอ่ะ อันนี้ยิ่งหยุดเขาบอกให้หยุดหยุดหยุดเลยอันนี้
ฟอดทน ลังมานะ
ก็น่ะกะเขาโดมอยู่อีกคนว่าน่ะกะ
<laughs> ไว้หยอง ไว้หยองไว้แยงว่ะ
มันจะตายเนี่ยกูปีอ่ะ
อันนี้ที่เราชอบมันนะอุ่นเนาะ
ชอบชอบไปหูเหลียววีชอบ
เออเอาไม่อัดอันใหม่ มาตีตั้งคางกะ
เออ
เสริมให้มันแข็งแรงอ่ะ
อ๋อตีแว่ล่ะ
ตีทั้งนอกอ่ะ
อืมตีแล้ว
ตีตั้งงอกะเอามาเก่า
อืมแม่นอ่ะ
อืม
เอาของเก่าไว้ตั้งไหนกะ เอาของเก่าไว้ตั้งนอกก็อยู่เนี่ย
มันเคยอยู่นี่อยู่
มันจะตายกูรู้ทุกปีอ่ะ
แล้วมีควันมีอย่างไรนี่
มันเป็นไปปี
ไปอยู่
แห้งนี่มันเจอนี่ มันเหมือนนี่ไปได้
ไปอยู่
ไปอยู่โหวุฒ วันนี้หนักแต่น้ำพึ่งวันนี้
ก็มาโดนน้องว่าเมียมันจะตาย
หมอมัน
เมียมันตาย โอ้โหเมียมัน โอ้ โห
ข้างเขาเล่นอันนี้ ถ่ายวีโอป่ะ
อันนี้น้ำโหว่าไงนี่
โอ้โห
น้องไปแก้
ใครมีนี่
ใส่หี
ที่แบบนี้แหละ
ช่วงนี้ช่วงมันเก็บน้ำโหเหรอซกเก็บน้ำหวานเหรอ
มันแบ่งไปออกว่ากำแล้วนั่นน่ะ
อืม
เออ
มันแบ่งมาอยู่หิมรังเก่าละหิมรังอ่ะ
เห็นไหม มันว่าคนดูมันอยู่
มันไปไกลอ่ะ
อุ่นไปทางวันโตอุ่น
เดี๋ยวหลังนั้น อันนั้นถึงเหมาทิ้งนั่นก็อ้ว
เดี๋ยวก้อนออกแล้วนะ เป็นแต่ใส่ก้อนหมูคนเดียวปีแล้วมันเข้าในกูปีอ่ะ
ผีเปิ้นใส่นะแล้วมาเอาก้อนใส่ที่นี่นะ
ก็ทำว่าก้อนใส่เนี่ยเขาก็ใส่
ผีมันยังเอาอ่ะ
อย่างนั้นเนาะ อันนี้เขาเริ่มจะใส่แหละใส่ก็ใส่อันเนี้ยก้อนอ่ะพี่
มีแล้วติดฝาน่ะ
มาวันถึงเอาแล้วดิ
<laughs> นี่มันแต่ตามแต่รูเข้าแล้วบ่
อันนี้มีอ่ะ
นี่ใส่กำลุนหมดแล้วเนี่ยแล้วนี่
อันนี้มีกับโอ้
นี่ใช่อันนี้
โอ้
ฮะ
อันนี้มีก้อนอ่ะ
อืมใช่ใส่ก่อนว่ามันใส่ใส่แล้วนะ มันมากว่าใส่กำลุน ทีละก็เมา
ฮะ
สี่ห้าโกนห้า
รักมันโกนะนะ
เอาโกนเขาไปไหว้ห้า
มัน มันมาสำรวจแล้วมันเมาอ่ะมันอยู่อ่ะ
นั่นนะ
อืมดีใจนะ
มันปึงใจเสียทำแปลงนั่นแหละ
หางบัตร
ก็เหมาะแล้วนี่นักล่ำนี่
หางหัวนั่นยิ่งเอาเนี่ย
ก็อันนี้ของเฮาน่ะที่ทำจอน่ะไปไว้บ่
หัวเขาอันนี้ โอ้ย ไปไหนล่ะจะได้
ตกกันเนาะ ก่อนเล่นอ่ะ
เดี๋ยวก็เอา
ได้วิกรรมมือ
เดี๋ยวก็เอา
มีโป่งอะ
ไปคุณ
โอ้ยอยู่โป่งแล้ว
มันนักอะมันดูบัตรยา
โอ้สว่างกว่ายาได้กะเด็ด
อืมไอ้ยา
มันหนักแล้วไม่ตกอ่ะมันหนักอ่ะ
ไอ้ยา
นายยากอะมันนี่จ้ะ
ไอ้ยาไป สองอันแล้วนั่น
นี่ฟังกำสายเรื่องมีสาบ้างอ่ะไม่มีเลยที่อย่างให้อย่าง
ถ้ามี เขาต้องขอพึ่งเขากัน
เปิดที่ว่า
เขาต้องขอพึ่งเขากัน
มันคืนเริ่มคืนเหลื่อมได้
มันกลืนนี่แล้วก็น้ำดอกพักลำไยมันหนักมันพอ ดูต่างเอาอ่ะตาก็
โอ้ยกินจนหม้อแต่ไข่กินน่ะทำมาน่ะนี่นะน้อยเดียวนะนี่
อันนี้เอามาถอยแล้วก็เด็ด
มาทำไมเนอะมันจะไปบีบเนอะ
บีบี
แต่ลายมาเอาดีแท้นางข้าวบุญแรงหนีแล้ว
แล้วไม่ไม่ยศเหรอคะ
ก็ข้อ
โยดกะ
ห่อนี่ทำให้
อืม
หลังพึกพึกพึกละ
มันเราใส่มุ้งมุ้งฝ้ากะ
กับมุ่งฟ้านะ
มุงฟ้ากะ
ก็บีก็ถึงมุ่งฟ้าเนี่ยแล้วก็
บีบไข่มันแตกอ่ะ ไข่ไม่แตกตัวอ่อนไม่แตกตัว
เรียกว่า อันนี้ไข่นี่
น้ำหวานมันน่ะ
ครับบีบมันจังแตกไข่มันแตกหรือ
อืม
ทำงามด้วย
ว่าที่น้ำด้วยแล้วน้ำมันมันงาม
หน้ามันอันนี้เป็นไข่ครับ
ตามเจ้าอูเนาะเจ้าอูมาไป
อืม หาเดียดแล้วไปกับรูนี่หมอ
เหมาะ
มันจะเปลี่ยนกันนี่
น้ำมันงามให้หลับลงเลยก็มาอ่อน อ่อน
ปื้นตาท่านกับมือ
แม่มันน่ะ
อืม
มันยังเดี๋ยวไปโต๊ะไป
หันแล้วขยัก
น้อมได้อะ เป็นเบาหวาน
ยังม่อนได้ได้เนอะ
ม่อนจะได้
กับข้าวเหมาะ
อันนี้เอาชงมาเจ้า
ฮะ
ถ้ากินจะได้แฮะ
อันนี้เอาชงมาเจ้า
พอเถอะ
ส่งเอากาแฟ
โอ้ยเด็ดเป็ดเป็ด
ชงกาแฟ ชงกาแฟพองชงน้ำอุ่นห้องหนาวห้อง
หนาว
ก่อนนะเอาอ่อนตีนแต่เขาว่าเอามีลายเอาหนาวไอ้ประโยชน์กว่าเนี่ย
กาแฟ เดี๋ยวหนาวใส่ตัวเราลำ
ล้ำเว้ย
มันหอมหนาวด้วย